คิดก้าวไกลไปกับวว
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการคิดก้าวไกลไปกับวว วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าครับ ผ้าของเราในวันนี้ครับ ส่งตรงมาจากจังหวัดตรังเลยทีเดียวนั่นก็คือผ้าบาติก ทุกคนต้องมีผ้าติดตัวแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นคอตตอน ผ้ายีน ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าบาติกของจังหวัดตรังจะเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมกันเลยครับ
ผ้าบาติกเป็นคำที่ใช้เรียกผ้าชนิดหนึ่งที่มีวิธีการทำลวดลาย โดยการใช้เทียนเขียนลงไปในส่วนที่ไม่ต้องการให้สีติดบนเนื้อผ้า และระบายน้ำเทียนในส่วนที่ต้องการให้เกิดเป็นลวดลายลงไปบนเนื้อผ้านั่นเองครับ ดังนั้นบาติกจึงเป็นการตกแต่งผ้าวิธีหนึ่งที่ทำกันมากในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และรวมไปถึงประเทศไทย ซึ่งมีการนำเสนอลวดลายผ้าที่ออกมาจากความคิดจินตนาการของผู้ทำ รวมทั้งเทคนิคในการทำที่แตกต่างกันของกลุ่มชนในแต่ละประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ แสดงถึงอารยธรรมและวัฒนธรรมที่ปรากฏอยู่ในสถานที่นั้นๆครับ
ผมก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ว่าทำผ้าบาติกแบบเขียนสมัยก่อน แต่ด้วยที่ว่าเศรษฐกิจมันเริ่มซบเซาลง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ราคาก็เพิ่มขึ้น ค่าสีค่า ไฟค่าแก๊สอะไรก็เพิ่มขึ้น จนทำให้สมาชิก แต่ละคนก็บ่นกันว่า รายได้แต่ละเดือนอาจจะ ไม่พอแล้วก็การสั่งซื้อออเดอร์ต่างๆ ก็ลดลงซบเซาลง เพราะด้วยที่จังหวัดตรังเรามีสมาชิกที่ว่าทำผ้าบาติกเยอะมาก แล้วทีนี้การรวมกลุ่มกันก็ไม่เกิดขึ้น เป็นการที่แข่งแย่งกันว่าต้องสั่งลูกค้าแต่ละคนแต่ละคน แต่ก็โชคดีที่มีววเข้ามาช่วย ว่า จับรวมกลุ่มกันซิจะได้กี่กลุ่ม แล้วเขาจะมาช่วยในเรื่องการดัดแปลงเทคนิคต่างๆ ที่ว่าให้มันแปลกไปกว่าเดิม
ผ้าบาติกนะคะเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะคะเป็นการวาดลายบาติกลงบนผืนผ้านะคะในจังหวัดตรังของเรามีกลุ่มบาติกหลายกลุ่มนะคะ ที่ว่าทำบาติกกันขึ้นมาต่อมาภายหลังก็คือช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะคะทำให้กลุ่มบาติกบางกลุ่มท้อถอยจะเลิกกิจการพอดีทางววได้เข้ามาติดต่อเพื่อว่าจะสนับสนุนในการทำกิจการจากที่ว่าเราเคยเขียนลายบาติกด้วยมือนะคะตอนนี้ก็มีการ เป็นแบบพิมพ์ลายด้วยมือนะคะ แล้วก็ ทางววก็ได้มาพัฒนา packing ให้ทางกลุ่มบาติก packaging ที่มีนะคะก็คือเป็นกล่องสำหรับใส่ตัวเสื้อ หรือว่าใส่ผ้าชิ้นก็ได้นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นซองสำหรับใส่ผ้าชิ้น เนื่องในโอกาสต่างๆ อันนี้เราสามารถที่ว่าจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ แล้วก็อีก packing หนึ่งก็คือเป็น สำหรับใส่ผ้าเช็ดหน้า ไว้สำหรับว่าส่งทางไปรษณีย์เพื่อว่าเราส่งไปทางไปรษณีย์เพื่อว่าให้คนรับก็ได้ แปลกใจว่าเอ๊ะสิ่งของที่อยู่ในซองคืออะไรนะคะ ตั้งแต่ววได้มาสนับสนุนการทำบาติกแบบพิมพ์มือนะคะ ตามลายตัวอย่างนี้นะคะตอนนี้ตลาดบาติกของเรานะคะดีขึ้นค่ะ นึกถึงบาติกให้นึกถึงบาติกจังหวัดตรังนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่จบไปแล้วนั่นคือผ้าบาติกจากจังหวัดตรังครับ ซึ่งทางววได้นำไปวิจัยและพัฒนาจากเดิมเนี่ยนะครับ ที่เป็นแม่พิมพ์แบบไม้ จนกลายเป็นแม่พิมพ์แบบอลูมิเนียม น้ำหนักเบาและก็ช่วยให้งานเสร็จไวขึ้น ส่งออกได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับใครที่สนใจครับไปจังหวัดตรังลองไปเลือกดูได้กับผ้าบาติกของดีจากจังหวัดตรังครับผม วันนี้ผมต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้า คิดก้าวไกลไปกับวว สวัสดีครับ
คิดก้าวไกลไปกับวว.